แซ่บพี่น้อง ขมอำลำจักหน่อยหนึ่ง คำบักใหญ่ๆ แล้ว ซดคำใหญ่ๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมาดามพาชิมค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินก้อยเนื้อนะคะ ลาบงัวนะคะพี่น้อง ก้อยขม ก้อยขมนะคะพี่น้องค่ะ มึง เต็มหม้ออาญะค่ะพี่น้อง มึงไง ใส่อันขมอำลำหน่อยหนึ่งนะคะพี่น้อง แล้วก็สิตุ้ยกับข้าวเหนียวนะคะ นึ่งฮ้อนๆ ใหม่ๆ อยู่นะคะพี่น้องค่ะ หน่อยๆ เผ็ดๆ นะคะพี่น้อง ขมอำลำนะคะ มึงไง โอ้ย เห็นแล้วน้ำลายแตกนะคะพี่น้อง มันมีกระเทียมนะคะพี่น้องค่ะ มันมีกระเทียมแล้วก็โรยด้วยพริกลงไปนะคะ มา มาค่ะพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆ คำใหญ่ๆ ไปนำเต้าหู้ค่ะ มื้อนี้เต้าหู้นึ่งข้าวนะคะ ได้กองข้าวคือเก่าพี่น้อง เต็มกองอาญะค่ะพี่น้องค่ะ กินยามค่ำยามแลงนะคะพี่น้องค่ะ เพิ่งเลิกงานคือเก่านะคะ รถติดคือเก่าพี่น้องเอ้ย ส่วนสิมาฮอดบ้านฮอดซองนะคะ <laughs> มา มาค่ะ มาแซ่บๆ คุยคำใหญ่ๆ ไปนำกันโลดพี่น้อง ข้าวเหนียว ขอโทษขออภัยนะคะ ผู้ว่ากินดิบนะคะพี่น้องค่ะ เสียงก็สิดังแน่นิดนึงนะคะ ต้องขอโทษนะคะพี่น้อง กินอยู่หน้าบ้านนะคะ อยู่คำบักใหญ่ๆ ไปโลด ถ้าเกิดกินโดดนะคะพี่น้อง ใช้คำใหญ่ๆ นะคะ ผักของเราก็จะมีผักสลัดนะคะพี่น้อง มีผักกาดหินนะคะ มีโหระพานะคะ มีกะหล่ำนิดหน่อยนะคะพี่น้อง มีกระเทียมนำนะคะพี่น้องค่ะ ข้างบ้านเพิ่นผัดกับข้าวนะคะพี่น้อง มาอยู่เฮ็ดกินเนาะ แซ่บพี่น้อง ขมอำลำจักหน่อยหนึ่ง คำบักใหญ่ๆ แล้ว ขอข้าวเหนียวด้วยพี่น้อง โดยกินเทื่อนึงก็แซ่บพี่น้อง สีสันอาจสิบ่น่ากินปานใดนะคะพี่น้อง เพราะว่าเต้าหู้บ่ใส่เลือดนะคะ เต้าหู้ก้อยขมแบบไม่ใส่เลือดนะคะพี่น้อง สิมืดแน่นิดนึงเด้อจ้า ไปเลยค่ะ กินลาบงัวมันต้องมีอันต้มขมอำลำนำกันจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ มันค่อยสิเข้ากัน เต้าหู้ลาบหน่อยเดียวนะคะ เต้าหู้ก้อยหน่อยเดียว ข้างบ้านเขาเจ้าผัดกับข้าวนะคะพี่น้อง เสียงขูดกระทะขูดขูดอยู่ <laughs> สิใส่ซ้อนซดแล้วบัดนี้พี่น้อง แซ่บแฮงพี่น้อง ลูกโดดเพิ่นบ่กล้ากินเต้าหู้ใส่อันนั้น เต้าหู้ใส่พริกอันเผ็ดแล้วนะคะพี่น้อง เผ็ดค่ะพี่น้องค่ะ ซดคำใหญ่ๆ เผ็ดแฮง สุดยอด สุดยอดมากพี่น้องค่ะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้กินคำใหญ่ตาสวดก็ขอโทษขออภัยนะคะพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เต้าหู้ได้เฮ็ดคลิปในครั้งต่อๆไปแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้พอส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ